ใครจะไปคิดนะครับว่าแอปพลิเคชันฟังเพลงแบบนี้เนี่ยมีฟีเจอร์ลับๆในการคุยแชทด้วยนะครับ โดยไม่ให้ใครรู้นะครับว่าเราคุยแชทในแอปฟังเพลงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวส่งปุ๊บ มันก็จะเด้งปั๊บตรงนี้เลยฮะ ง่ายๆเพียง สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยครับ หลังจากที่นายตึ๋งหนืดได้ลองใช้แล้วนะครับ ขอบอกเลยนะครับฟีเจอร์แชทในแอปฟังเพลงแอปนี้เนี่ยมันเอื้อประโยชน์ให้เราได้คุยกับใครสักคนที่ไม่อยากให้คนใกล้ตัวรู้นั่นเองนะครับ นั่นก็คือฟังก์ชันแชทในแอปฟังเพลง JOOX นั่นเองนะครับ JOOX Music ที่เราไว้ฟังเพลงนั่นเองนะครับต้องขอบอกเลยนะครับว่าฟังก์ชันแชทในแอป JOOX เนี่ยทำได้แนบเนียนมากๆครับเพราะว่าข้อความแชทที่เราส่งหากันเนี่ยมันจะไม่มีการแจ้งเตือนครับสมมุติว่าเรากำลังคุยแชทอยู่นะครับแล้วมีคนใกล้ตัวทักว่าทำอะไรอ่ะเราก็แค่พับหน้าจอแล้วบอกว่าอ๋อฟังเพลงอยู่อะไรประมาณนี้นะครับเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยทำออกมาส่งเสริมในทางที่ดีหรือเปล่านะครับเอาละครับเดี๋ยวในวันนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีการใช้งานฟังก์ชันแชทในแอปพลิเคชัน JOOX นะครับไว้แอบคุยกับใครสักคนนั่นเองนะครับไปชมกันเลยครับเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันแชทในแอปฟังเพลงแอป JOOX Music นั่นเองนะครับอันดับแรกคุณผู้ชมจะต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน JOOX นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store หรือว่าจะคลิกดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับผมนายตึ๋งหนืดจะแปะลิงก์ไว้ให้ครับหลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดเปิดใช้งานแอป JOOX เลยครับ ปึ๊บหลังจากที่เราเข้ามาในแอปพลิเคชัน JOOX แล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ ทางตัวแอปพลิเคชันจะให้เราทำการล็อกอินเข้าใช้งานครับ โดยจะมีการล็อกอินด้วยกัน 3 ช่องทางนะครับ อันแรกก็จะเป็นการเชื่อมต่อกับบัญชี Facebook ครับ อันที่ 2 ล็อกอินด้วยเบอร์มือถือของเรานะครับ และอันที่ 3 ล็อกอินด้วยบัญชีอีเมลของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งในที่นี้วิธีที่ง่ายที่สุดที่นายตึ๋งหนืดได้ลองแล้วนะครับ นั่นก็คือเชื่อมต่อกับบัญชี Facebook ของเรานั่นเองนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยครับปึ๊บ จากนั้นรอสักครู่นะครับ เรียบร้อยครับ มันก็จะล็อกอินเข้าใช้งานให้แบบนี้เลยครับ หลังจากที่เราเข้ามาในหน้าหลักของแอป JOOX แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปแชทหากันนะครับนายตึ๋งหนืดแนะนำให้คุณผู้ชมเข้าไปตั้งค่าในเมนูบัญชีที่อยู่ด้านล่างก่อนนะครับ มันจะเป็นไอคอนรูปคนนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ หลังจากเข้ามาที่เมนูบัญชีแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วก็ชื่อบัญชีของเรานะครับ ให้คุณผู้ชมคลิกไปที่รูปโปรไฟล์ของเราครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากคลิกที่รูปโปรไฟล์เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่หน้านี้นะครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมสังเกต 3 จุดที่อยู่บริเวณมุมขวาบนตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับ ปึ๊บหลังจากคลิกที่ 3 จุดแล้วนะครับ มันจะมี pop-up เมนูเด้งขึ้นมาด้านล่างครับ และหัวข้อที่เราจะไปแก้ไขก็คือแก้ไขโปรไฟล์นั่นเองนะครับ เข้าไปเลยครับ ปึ๊บหลังจากเข้ามาที่หัวข้อแก้ไขโปรไฟล์แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเข้าไปแก้ไขในจุดที่เราต้องการได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปโปรไฟล์ของเราก็เข้าไปเปลี่ยนได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ชื่อเล่นของเรานั่นเองนะครับ เราสามารถเข้าไปตั้งชื่อใหม่ได้ เพราะว่าชื่อตรงนี้เนี่ยเราจะต้องส่งข้อความแจ้งให้ฝ่ายตรงข้ามเขารู้ด้วยนะครับ เขาจะได้ค้นหาชื่อแล้วเข้ามาแชทกับเราได้นั่นเองนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มเรียบร้อยที่มุมขวาบนครับ ปึ๊บหลังจากที่เราแก้ไขโปรไฟล์เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดย้อนกลับออกมาไปที่เมนูบัญชีนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราแก้ไขรูปหรือว่าชื่อโปรไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะต้องแจ้งชื่อบัญชีของเรานะครับ ส่งให้ฝ่ายตรงข้ามรู้นะครับ ว่าชื่อบัญชีของเราชื่ออะไรนะครับ อย่างเครื่องที่1เนี่ยชื่อว่าเทสนะครับ เครื่องที่2ชื่อว่านายตึงหนืดนะครับ ถ้าผมต้องการเอาเครื่องแรกนะครับแชทหาเครื่องที่2เนี่ยเราจะไปที่เมนูค้นหาครับเข้าไปเลยครับปึ๊บจากนั้นให้เราพิมพ์ชื่อบัญชีของเขานะครับ หลังจากที่เราพิมพ์ชื่อบัญชีของเขาเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดค้นหานะครับ ปึ๊บหลังจากที่เรากดค้นหาเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมสังเกตที่แถบหมวดหมู่ด้านล่างนะครับ ให้เราเลื่อนไปนะครับ เลือกหัวข้อผู้ใช้งานนะครับปึ๊บเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเนี่ยทางระบบจะแสดงชื่อผู้ใช้งานที่ตั้งชื่อว่านายตึงหนืดทั้งหมดนั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะเห็นจากรูปโปรไฟล์ครับว่ามีรายชื่อนายตึงคนที่เราอยากคุยนั่นเองนะครับ จากนั้นให้เราคลิกเลือกโปรไฟล์ของคนที่เราต้องการแอบคุยนะครับ ก็คือนายตึงหนืดชื่อที่2นั่นเองเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของนายตึงนั่นเองนะครับ และคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีปุ่มแชทอยู่นั่นเองนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องแชทแล้วนะครับ ตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นแชทเก่าที่ผมคุยไว้เมื่อวานนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองส่งข้อความนะครับ เราก็พิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งได้ตามปกติเลยครับ กดส่งเลยครับปึ๊บหลังจากที่เราใช้เครื่องแรกกดส่งข้อความหาเครื่องที่2แล้วนะครับ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าทางเครื่องที่2เนี่ยไม่มีการเด้งแจ้งเตือนข้อความใดๆเด้งขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งความพิเศษของการคุยแชทในแอปJOOXครับ ไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามเขาจะส่งข้อความอะไรมาเนี่ย ถ้าเราไม่เข้าไปดูแชทเองเนี่ยมันจะไม่เด้งแจ้งเตือนครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราวางมือถือไว้เฉยๆ หรือว่าวางไว้ไกลตัวมีคนมาแอบดูเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ครับว่ามีข้อความเข้านะครับ ถ้าเราอยากเข้าไปอ่านหรือว่าไปคุยแชทกันจริงๆเนี่ยเราจะต้องเข้าไปที่โปรไฟล์ของเครื่องแรกครับ ด้วยวิธีเดียวกันเลยครับทำเหมือนกันเลย ไปที่เมนูค้นหาที่อยู่ด้านล่างครับปึ๊บจากนั้นเราไปที่แถบค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อบัญชีของเครื่องที่1นั่นเอง หลังจากพิมพ์ชื่อบัญชีเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดค้นหาครับปึ๊บหลังจากที่เรากดค้นหาเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนแถบด้านล่างครับ แล้วเลือกหัวข้อผู้ใช้งานครับ ปึ๊บจากนั้นเราก็จะพบบัญชีที่เราต้องการแอบคุยนั่นเองนะครับ เราก็คลิกเลือกเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากที่เราเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเขาแล้วนะครับ เราก็เลือกที่หัวข้อแชทครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับ หลังจากที่เราเข้ามาในห้องแชทแล้วนะครับ เราก็สามารถพิมพ์คุยได้ตามปกติเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการคุยแบบเรียลไทม์หรือว่าจะส่งข้อความทิ้งไว้ ค่อยให้เขามาอ่านทีหลังก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ส่งปุ๊บเนี่ยเด้งปั๊บเลยนะครับ ในทันทีเลยเห็นไหมครับ และนี่ก็เป็นฟังก์ชันดีๆ ที่อยู่ในแอปพลิเคชันที่ใครหลาย ๆ คนคาดไม่ถึงนั่นเองนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ นายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆ แบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย อย่าเกมนะทุกคน